สวัสดีค่ะ ฝรั่งน้อยนะคะทุกคนค่ะกำลังจะจกข้าวเหนียว
How?
<laughs> ฝรั่งน้อยจะจกข้าวเหนียวค่ะ อืม อุ้ย <laughs> มันติดมือ ฝรั่งน้อยทานข้าวเหนียวกับเชดบุลล่านะคะ ลูกชิ้นฝรั่ง เชดบุลล่านะ
Vad går mamma?
อ๋อ ให้มามาทำให้ โอเค อืม
Oh, hotels.
เอาเกลือเหรอลูก นางจะให้แม่เอาใส่เกลือให้นะคะทุกคนค่ะ ใช่ไหมลูก หนูทุกครับหรือยัง หนูทุกครับก่อนแล้วเดี๋ยวมาม่าไปเอาเกลือให้
Mamma,
ครับ
Dad,
เออ
vad gör du?
อ๋อฟลูดเอาทุกครับก่อน ทุกครับ
สวัสดีครับ
อืม วันนี้ Oscar จะทานอะไรนะ ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวไป
อืม ข้าวเหนียวครับ
ข้าวเหนียวไป
<laughs> ข้าวเหนียวกับเกลือ อืม โอเคไหม ถือไว้เดี๋ยวมาม่าไปเอาเกลือให้นะลูกนะ
เดี๋ยวไปทอดไปทอดตัส
อ๋อโอเค นางบอกว่าจะให้แม่ไปใส่เอาเกลือให้นะ เดี๋ยวแม่ไปเอาเกลือก่อนนะคะทุกคนค่ะ เกลือมาแล้วนะคะ เกลือมาแล้วเดี๋ยวฝรั่งน้อย มาม่าใส่เกลือให้ อุ้ย เกลือประเทศนี้มันเค็มนะลูกนะ อ่ะ อ่ะ ให้
I want a cow.
เออ
Vad en till.
เห็นทีเลยนะ เดี๋ยวหนูทานอันนี้ให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวมาม่าเอาให้อีกนะลูก แอตเตอร์หนึ่งโอเค
Och här är de en till.
โอเค อยากเอาเพิ่มนะคะทุกคนจ๋า เดี๋ยว
Bye bye.
เดี๋ยวนะลูก vänta lite
Ah, ah. Ah. Njam, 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 njam.
อืม ดื้อนะฝรั่งน้อย
Ti.
อ๋อขากล้องก็เนาะ
Au.
กึกกึกกักกักอยู่ทุกคน
Kiki kakak.
<laughs> กึกกึกกักกักใช่ไหมลูก
Ya, kiki kakak. Kiu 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 kau kiu. Det här.
Patcha ซื้อข้าวเหนียวมากระสอบหนึ่งยี่สิบกิโล นะคะ
Nej, okej, jag kan.
ซื้อข้าวเหนียวมากระสอบหนึ่งยี่สิบกิโล แล้วก็ ข้าวหอมมะลิกระสอบยี่สิบโลนะคะ ซื้อ
Kolla, kolla,
ซื้อกระสอบ
kolla.
อืมมากินให้ทุกคนดู ซื้อกระสอบใหญ่ ซื้อกระสอบใหญ่ พอแล้วลูกไม่ต้องเอาเยอะ เกลือมันเค็ม อ่า ซื้อกระสอบ ใหญ่
Vad är till?
พอแล้วลูก เอา เอาสองอันก่อนนะครับ เอาสองอันก่อนลูก ซื้อกระสอบใหญ่ทานได้นานแล้วก็ราคาก็ถูกด้วยเนาะ ใช่ไหม อร่อยไหมครับลูก ทำมันอุ๊บสิ
Det alls.
<laughs> เอาเอาเกลือใส่อีกว่างั้นบอกแม่เอาเกลือใส่อีก อย่าไปทำแบบนั้นลูก โอเค อืม ในแว่นตาเดี๋ยวมาใส่ให้ อ่ะโอเค ไป น้อง Oscar เป็นลูกเลือดข้าวเหนียว <laughs> คุณตาเป็นคนอีสาน คุณตาก็ทำข้าวเหนียวที่บ้านนะคะ ใช่ไหมลูก คุณตา Oscar ก็ทำข้าวเหนียวเนาะ ที่บ้านเราที่ต่างจังหวัดทำ ทำข้าวหอมไม่ได้นะคะ พอลงข้าวหอมอะไรอย่างนี้ก็ เอ่อนกนึกก็มาหมดเนาะ ก็เพราะฉะนั้นก็จะลงข้าวเหนียวทั้งหมดเลยนะคะ ที่นาคุณตา Oscar คางแตกเนี่ยเห็นไหมไม่ได้ไปโรงเรียนเห็นไหม คุณ เอาเอาเงยให้ทุกคนดูดีๆสิ คางแตกครับ
ทางแตก
หนู หนูยังเจ็บอยู่ไหมลูกไอ้เดี๋ยวอุ่นๆ อุ่นๆใช่ไหม เออก็เจ็บเออก็เจ็บครับว่างั้น ใช่ไหมครับ มาหน่อย
มาหน่อย
<laughs> มานาคิเมินเอากินดีๆลูก
กันนี่นี่
กินสองปั้นนี้หนูก็อิ่มแล้วเนี่ย ชัดบุล่าด้วยลูก ชัดบุล่าลูกชิ้นฝรั่ง <laughs> เป็นเนื้อนะคะ เป็นเนื้อเอ่อ ฝรั่งเขาก็จะเอามาทอดแล้วก็ทานกับมันฝรั่งนะคะ
Do
อือฮึ
do
ส่วนแม่ก็ยังไม่ทานหรอกยังไม่หิวเพิ่งดื่มกาแฟไป
do do album.
โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ
Yeah.
เราสองคนก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะทุกคนค่ะ
Huh?
อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ เอาบ๊ายบายลูก บ๊ายบายค่ะ